ถามไป
ไอ้ ถามหลวงพ่อครับว่าอ่า ที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอิหยังครับหลวงพ่อที่น้ำท่วมครับ
อยากหูบ่
ครับ
เอออยากหูก็ที่บอกให้ฟัง เขาบอกว่า เหตุการณ์นี้หลวงพ่อเคยปรารภมา หลายครั้งแล้ว เออเคยเคยบอกว่าปีนี้ปีเสือ ปีเสือนี่มันจะดุร้ายก็คือหมายถึงว่า มนุษย์เราทำลายธรรมชาติมาก่อน ที่นี่ธรรมชาติก็เลยมาเอามนุษย์กลับคืน ที่เรายกตัวอย่าง เอ่อที่มันเกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะหยัง เพราะหนึ่งมนุษย์เป็นคนทำลายธรรมชาติ ตรงๆเลยสอง เกิดจากวิบากกรรมของมนุษย์ เพราะมนุษย์ของเขานี่ไร้ศีลไร้ธรรม บ่อยู่ในศีลบ่อยู่ในธรรม ผิดกฎแห่ง ธรรมธาตุ พอหลวงพ่อเคยบอกว่าธรรมธาตุใดมนุษย์เป็นเอ่อทำให้มนุษย์เกิดได้ธรรมธาตุนั้นก็สามารถทำลายธรรมธาตุนั้นได้ทำทำลายมนุษย์ได้คือกัน ที่นี่ ที่เป็นห่วง มากที่สุดก็คือ เอ่อช่วงเดือน เอ่อ พฤศจิกาธันวา คาดว่ามันจะมีพายุอีกหลากหลาย จะถมถล่มทลายโดยเฉพาะภาคใต้ของเฮา หรืออาจจะเกิดเมื่อสามสิบเอ็ดปีก่อนถ้าจำเหตุการณ์ที่ชุมพรได้ คือช่วงนั้นก็เคยบอกคือกัน เพราะมันจะเป็นลมตะวัน ออกเฉียงใต้ แล้วก็กับ สอดกับไอ้ลมตะวันออก เฉียงเหนือมันสิกระทบกัน และตามกฎ แห่งมนุษย์หรือว่าแห่งโลกใบเฮาอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ใน ดวงดาวแห่งนพเคราะห์ดวงหนึ่ง โอกาสที่สี่เกิดคลื่นสึนามินี่มีสูงมาก และโอกาสสิเกิดพายุเจถล่มภาคใต้ก็มีสูงมาก แล้วที่นี่ ถามว่าทางอีสานเรากระทบบอ หรือว่าภาคอื่นๆกระทบบอกระทบ เราอาจจะได้เห็นหิมะเนี่ย ตกในไทยแลนด์ก็ได้ อาจจะได้เห็นหิมะตกในไทยแลนด์และจะมีการสูญเสีย อีกมากมาย ยิ่งปีหน้า คือหมายถึงว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยเป็นปีกระต่าย เป็นปีกระต่ายเนี่ย กระต่ายป่าฉะนั้นปีนี้แล้งเรื่องน้ำปีหน้าสิแล้งเรื่องไฟ จะเกิดไฟไหม้ทุกหย่อมหญ้าของโลกใบนี้ เพราะปีหน้าเป็นปีกระต่ายเป็นปีเตาะ ฉะนั้น ผู้สิอยู่รอด ก็คือผู้รักษาศีลกินเจ พยายามสร้างบารมีเพื่อขอธรรมธาตุให้อยู่ เพราะว่าธรรมธาตุเป็นตัวเป็นตัวแปรที่สำคัญสำคัญที่ว่า ถ้าตราบใดมนุษย์ เมื่ออดีตชาอดีตที่ผ่านมาเมื่อ สองพัน ปีสมัยพุทธเจ้า ยังมี พระชนชีพอยู่ก็คือกันเคยเกิด ภัยแล้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมือง กะลึงกะลาดหรือว่าไอ้เมืองเวสาลี ในสมัยนั้นเมืองเวสาลีนี่เกิดข้าวยากบากแพง ฝนบ่ตกต้องตามกาลกาลมีการปล้นค้า และหลังจากนั้นมาเมืองไทยเขาก็มาโดน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และก็เมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดนพายุเจถล่ม และก็เมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็โดนคลื่นสึนามิถล่มซึ่งบ่คิดบ่มีใครคาดคิดว่าเมืองไทยเขาสิเป็นแบบนั้น แต่ที่นี่เมื่ออายุการผ่านไปมนุษย์โลกทั้งหลายเนี่ยบ่ว่าทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ดีบ่ว่ายุโรปก็ดีบ่ว่าอเมริกาใต้อเมริกาเหนือก็ดีคือล้วนแล้วแต่ว่ามนุษย์เป็นผู้ทำลาย เพราะเหตุผลที่มนุษย์ทำลาย หรือว่าเหตุผลที่มนุษย์ไร้ศีลธรรม ที่นี่มันจะมีสัดส่วนหนึ่งที่เป็นจริงสัดส่วนนั้นคือหมายว่าวิบากกรรม เออเพราะว่าทุกๆศาสนานี่เพิ่นสิบอกไว้ว่า ทุกๆศาสนาเขาสิบอกว่า ให้ละชั่วทำดีถ้าตราบใดมนุษย์เฮาทำดีมีศีลธรรม มีการเสียสละมีการให้ทาน มีการสงเคราะห์เพื่อนร่วมโลกโดยบ่เอารัดเอาเปรียบกันบ่เห็นแก่ตัว ตราบนั้นเทวดาก็สิอนุโมทนาบ่ให้เกิดโรคภัยต่างๆ บ่ให้เกิดวิบัติทางธรรมชาติบ่ให้เกิด ดินฟ้าอากาศแปรปรวน เฮาอย่าสิลืมได้ว่า มนุษย์เฮาเกิดจากธรรมธาตุ ผลสุดท้ายก็ลงสู่ธรรมธาตุ ถ้าธรรมธาตุใดเกิด ธรรมธาตุนั้นดับ ธรรมธาตุใดแปรปรวน ธรรมธาตุนิ่งอยู่ ถ้าตราบใดธรรมธาตุยังแปรปรวน และธรรมธาตุยังนิ่งอยู่ ตราบนั้นเราไม่มีโอกาสที่จะต่อรองกับสวรรค์ เข้าใจไว้ดีๆ สวรรค์ก็คือสวรรค์ คำสอนของหลวงพ่อที่พยายามบอกตลอดว่า กายกับจิตคือชีวิตอมตะรูปไม่ใช่รูปนามไม่ใช่นาม อีกหนึ่งที่หายไปคืออะไร อีกหนึ่งที่หายไปก็คือใจ คือจิตดวงเดียว เมื่อวานนี่มีนักบุญมาจาก เยอรมัน เขามาถาม เขาถามว่า ทำไมในเว็บของท่านที่เขาดูเนี่ยท่านจะพูดตลอดว่า อีกหนึ่งที่หายไปคืออะไร อีกหนึ่งที่หายไปคืออย่างคือจิต พอหลวงพ่อสิสอนตลอดว่ากายซ้อนกายจิตซ้อนจิตวิญญาณซ้อนวิญญาณขันธ์ซ้อนขันธ์กายทิพย์ซ้อนกายทิพย์กายหยาบซ้อนกายหยาบ คือในมิติของธรรมธาตุทั้งหลาย มีภูเขา ก็มีต้องมีต้นไม้ นี่ความเป็นจริง มีลม ก็มีแดด มีความหนาวก็มีความร้อน ทุกอย่างมาเป็นคู่ ผลสุดท้ายก็เดียวดาย ลองลองลองคิดพิจารณามึง ทุกอย่างมาเป็นคู่หมดเด้แต่ผลสุดท้ายเดียวดาย ยังมีร้อนมีหนาวมีแดดมีฝน แล้วก็มี พัดมีภาคมีรักแล้วก็มีจาก ทุกคนเฮาเกิดมา ไม่มีอะไรมา เพียงแต่เรามาเสริมสร้างบารมีของเราที่มีที่เป็นที่ไปนั้นให้สมประกอบแค่นั้น ก็คือหมายถึงว่า เกิดมาทางใจทางที่เนี่ยเอาดีให้มันได้ บ่ได้หน่อยก็ให้ได้หลายก็คือหมายถึงว่า เอาหกสิบสี่สิบ ถ้าย่านหลาย มันก็ตรงเลง ถ้าตึงหลาย มันก็ขาด พระพุทธเจ้าเพิ่นถึงสอนนักสอนหนาว่ามัชฌิมะมรรคมีองค์แปดนั่นแหละเพิ่นว่ามรรคมีองค์แปด คือเดินทางสายกลาง อย่าให้มันย่อนเกินอย่าให้มันตึงเกินให้มันพอดีๆงามๆฉะนั้นมนุษย์เฮาเนี่ย ส่วนมาก มันบ่ได้จังซั่นเด้ บ่ขาดก็เกิน หาความพอดีบ่มี ให้เฮาสังเกตว่าโลกนี้ มันเป็นอย่างจังมีแต่ความวุ่นวาย เพราะความวุ่นวายของมนุษย์เขาเรียกว่ากิเลสคนถ้าตราบใดมีกิเลสคนเกิดขึ้นตราบนั้นความวุ่นวายเกิดขึ้น และถ้าใจมีคนผู้เสาะแสวงหามันก็จะต้องมีคนทำลาย เข้าใจบ่ นั่นแหละเขาเรียกว่าวงจรอุบาทที่เกิดขึ้นแล้วในโลกใบนี้บ่ว่าเฉพาะในประเทศไทยเฮา ทั่วโลกกับเป็นคือกัน ไอ้ยกตัวอย่างที่หลวงพ่อไปยุโรปหลวงพ่อได้ทฤษฎีใหม่ๆออกมาหลวงพ่อไปเผยแผ่พระศาสนา ที่อ่าที่ยุโรปคืออ่ามิวนิกเมืองมิวนิกที่ผ่านมาหรือไอ้ที่ซันเตอร์ หลวงพ่อสิได้พยายามสอน อ่าสอนสอนฝรั่งก็ดีสอนคนไทยในต่างแดนก็ดี คนเราลืมอะไรลืมได้แต่อย่าลืมรอยไถเดิม รอยไถเดิมคืออย่าง อันนี้ก็มีคนโทรมาถามหลายคือกันว่าหลวงพ่อพูดถึงรอยไถเดิม รอยไถเดิมก็คืออรหันต์ ของเฮาองค์แรก ก็คือบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เขาบอกว่าถ้าตราบใดมนุษย์เฮาลืมร้อยไถเดิม คือลืมพ่อลืมแม่ ลืมครูบาอาจารย์คืออรหันต์องค์แรกของเฮาเนี่ยเฮาลืม ไม่ต้องไปขอ บ่ต้องไปวิ่งว่อนบ่ต้องไปขอพรจากผู้ใด เทวดาก็ให้บ่ได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองเพิ่นก็ให้พรบ่ได้ในเมื่อเฮาลืม ร้อยไถเดิม ฉะนั้นพรมันสิศักดิ์สิทธิ์ คำสอนสิศักดิ์สิทธิ์หรือ เทพพระเจ้าองค์ใดศักดิ์สิทธิ์ แต่ในเมื่อคนเฮาประกอบคือไม่ลืมรอยไถเดิม เมื่อนั้นหลวงพ่อพูดกับด็อกเตอร์เพิ่นมาจากขอนแก่น เพิ่นบอกว่า ผมได้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้บิดามารดาของข้าพเจ้าสมบูรณ์ แต่ด้วยหน้าที่ไม่ได้ไม่มีเวลาดูพ่อดูแม่ ของเจ้าของ มันสิเป็นจังได โยมบ่ต้องไปพูดเลยว่าโยมเนี่ย เอ่อ เอ่อทำหน้าที่ดีที่สุดในเมื่อโยมเนี่ย เอาพ่อแม่ของเจ้าของไปไว้บ้านพักคนชรา แล้วจะได้มาบอกว่าเลี้ยงดูปูเสียพ่อแม่ของเจ้าของนี่สมบูรณ์มันบ่ใช่ แม้แต่ตัวเองโยมก็ยังยังโกหกตัวเอง โยมอย่าลืมว่า โยมอาจจะโกหกคนอื่นได้แต่โยมโกหกใจตัวเองไม่ได้ เพราะใจของเขาเนี่ย คำเว้าเนี่ยเขาสิไปเว้าคนอื่นฟังก็ได้ ว่าเขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาเขาให้เงินเดือนเดือนละเท่านั้นหมื่นเท่านี้แสน มีพ่อแม่คนไหน ที่อยากอยู่ไออยากอยู่อยู่ไกลลูกบ่มีแม่นบ่จังพวกโตคือกัน ก็อยากอยู่กับพ่อกับแม่มันอบอุ่นดีแม่นบ่เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ถ้าสิไปบอกว่าเอาพ่อแม่ไปไว้บ้านพักคนชราแล้วก็ส่งเงินให้ใช้เพราะว่าบ่อยไอ้บ่สะดวกในการดูแลมันเป็น คำพูดของคนขี้ขลาด ล่ะเป็นคำพูดของคนที่บ่รับผิดชอบ แล้วจะมาบอกว่าตัวเองเป็นด็อกเตอร์ดูแลพ่อแม่อย่างดีมันเป็นมันเป็นการหลอกลวงโลก การที่จริงถึงจะยังไงพ่อแม่ของเราถึงลำบากแค่ไหนก็ต้องดูแลกลับมาบ้าน ถึงเฮาสิไปทำงานก็ดีเฮาสิไปสอนหนังสือก็ดีหรือว่าเฮาเป็นหมอเป็นนายแพทย์ก็ดีเฮาสิอ้างจังสันจังสี่บ่ได้เพียงเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น พ่อกับแม่จะอยู่ในสภาวะใดก็คือพ่อกับแม่ก็คืออรหันต์ของเรา ถ้าอยากจะเลื่อนรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานการเงิน อยากจะเลื่อนรุ่งเรื่องในชีวิตประจำวัน ก็ให้ดูแลอรหันต์องค์แรกให้สมบูรณ์ก่อน พอเราดูแลให้สมบูรณ์แล้วหน้าที่การงานการเงินเราก็สมบูรณ์ นั่นแหละ ทีนี้อาตมาก็อยากฝาก ไว้กับพวกท่านทั้งหลายว่าการขอพรจากพระ จะเป็นอรหันต์ก็ดี จะเป็นพระขีณาสพก็ดีไม่ใช่ก็ดีเป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลก็ดี หรือจะขอพรจากเทพเจ้าทั้งหลาย ก่อนเขาจะประทานลงมาหรือไม่ประทานลงมามันขึ้นอยู่กับเหตุผลหลัก คือว่าคนเฮากล้าเว้าความจริงบ่ คนเฮากล้าดูแลพ่อแม่ เสียสละเพื่อพ่อแม่ได้บ่ คนเฮาได้เลี้ยงดูพ่อแม่อรหันต์ของเฮาสมบูรณ์บ่ บ่แม่นเขาสวมหัวคนได้เป็นนายพลนายพันเขาสวมหัวให้ได้เป็นคุณหญิงคุณนายแล้วลืมกำพืชเดิม นั่นแหละคือที่มาที่ไป ของคำว่าลอยไถเดิม ฉะนั้นขอให้พวกเธอทั้งหลายที่อุตส่าห์มาสนทนาธรรม ขออวยพร ก่อนที่เดินทางไปยุโรป ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงประสบแด่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานการเงิน จงมีอายุไขที่สมบูรณ์ให้มีเงินมีงานที่สมบูรณ์ให้เจริญรอยตามอรหันต์ทั้งหลาย จงเป็นผู้อย่าลืมรอยใสเดิม ในศักราชใหม่ที่จะมาถึงนี้ ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงประสบแด่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ขอให้สมหวังทุกๆเรื่อง เอาตัวให้รอดปลอดภัยจากธรรมธาตุทั้งหลาย ขอเจริญพร